ในการทำคอร์สเนี่ยเราจะแบ่งเป็น sales funnel ขอเปลี่ยนสีนิดนึง ในการทำคอร์สเนี่ยเราจะแบ่งเป็น sales funnel ตอนแรกคืออันเนี้ยออกมีชื่อเสียงออกก็ทำคอร์สถูกได้ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รู้ไหมคะ ถึงแม้ออกจะขายคอร์สละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ ออกก็ลากลูกค้าไปถึงแสนห้าได้อ่ะ อืม ออกก็สามารถขายคอร์สราคาแสนห้าได้ คือมีลูกค้าจ่ายออกถึงแสนห้านะคะ แล้วก็ลูกค้าเต็มใจจ่าย แล้วก็ภูมิใจที่ได้จ่าย คือเขามีตังค์อ่ะ แต่ว่าราคาเก้าร้อยเก้าสิบก็คือเป็นเป็นคอร์สที่เราให้ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ชิม ต่อมาก็มาที่ห้าพันเก้า มาที่หมื่นห้านะคะ มันก็เป็นแบบเหมือนเหมือนออบทำเป็นธุรกิจ คือออบทำเป็นธุรกิจการสอนที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ แล้วก็แสนห้าเนี่ย แล้วก็มาที่เจ็ดหมื่นลูกค้าออกมามีซื้อ member ของออกอะแสนห้าอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิบสองเดือน เดือนละหมื่นกว่าบาท อ่าสิบสองไม่ใช่สิบสองปีสิบสองเดือนนะคะ ซื้อ member ออกนะคะ เพราะปกติอ่ะออกแบบดูไพ่ครั้งหนึ่งออกดูครั้งละหมื่นอ่ะ ดูดูไพ่ครั้งหนึ่งอ่ะสมัยก่อนออกดูไพ่ครั้งละหมื่นนะคะเอ่อมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า คือ mindset ในการเก็บเงินลูกค้าก็คือว่าลูกค้าของเราอ่ะเขามีรายได้เท่าไหร่ ถ้าเขาเป็นกรรมกรอ่ะเขาไม่จ่ายเราอยู่แล้วแสนห้าคือด้วยด้วยความคิดหรือด้วยความรู้ของเขาอันนี้ไม่ได้ดูถูกคนนะเพราะคนเรามันเกิดมาต่างสภาพแวดล้อมกันไม่ได้ดูถูกว่าใครจนหรือรวย มันอยู่ที่ว่าแสนห้าคือเขาทำงานต่อวันอ่ะเขาหาเงินได้มากกว่านั้นอยู่แล้ว อย่างผู้หญิงเหมือนที่ออกสอนนักเรียนดูไพ่ว่า ผู้หญิงหนึ่งคนน่ะ ที่เขาต้องการแบบเศรษฐีบางคนน่ะเขาต้องการเลิกกับสามีที่ผลาญเขาหลอกลวงเขาอ่ะเขาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เขาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่จะเลิกกับสามีได้เขาจะจ่ายเงินเขาต้องเขาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เขาถึงจะแบบสามีเขาถึงจะเลิกกับเมียน้อยอ่ะ <laughs> สามีเขาถึงจะเลิกเจ้าชู้เขาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ผู้หญิงคนนึงแล้วทำไมออกถึงเก็บค่าไพ่ได้ทำไมออกถึงเก็บค่าไพ่ได้ออกทำไมออกถึงเก็บค่าดูไพ่ได้อะครั้งหนึ่งเป็นหมื่นเพราะผู้หญิงคนหนึ่งอะอย่างคนจะฆ่าตัวตายอะเขากำลังจะฆ่าตัวตายอะเงินหมื่นหนึ่งก็หาให้ออกได้อยู่แล้วอะค่ะเออแบบเขาจะฆ่าตัวตายเพราะผู้หญิงเพราะผู้ชายคนหนึ่งเนี้ยเออเขามาหาออกอะ เขาไม่ได้ให้แค่หมื่นหนึ่งนะคะเขาให้บางทีให้ต่อไปอีกเลยนะคะแบบคือเหมือนเขาตายแล้วเกิดใหม่ คนคนหนึ่งกำลังจะเป็นมะเร็งกำลังจะตายอ่ะ มาหาออกอ่ะมันเขาจ่ายได้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ จำนวนของจำนวนการเงินของเขา ซึ่งให้แล้วยังให้อีกนะคะ <laughs> ให้แล้วยังให้อีกเพราะอะไรคะเพราะเราทำงานแล้วเราตอบโจทย์ลูกค้าแล้วเราไม่ได้ประเมินค่าว่าลูกค้าจะมีเงินหรือไม่มีเงินเราประเมินค่าว่าลูกค้าได้อะไร เขาได้ชีวิตใหม่เขาได้เกิดใหม่บางคนถูกข่มขืนเก็บตัวมาเป็นสิบปีแต่มาเจอเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาได้เข้าใจบางอย่างเขารักเราไปตลอดชีวิตเลย แล้วแล้วหมื่นหนึ่งมันไม่ได้แพงเลยสำหรับการเกิดใหม่สำหรับเขาอย่างเงี้ยค่ะคือเราทำคือทำไมออกต้องเรียนเยอะนู่นนี่นั่นออกต้องนู่นเพราะว่าออกแบบมี value ในการทำงานที่สูงมากมีเป้าหมายในการทำงานที่สูงมากในการทำงานกับคนออบก็เลยไม่ได้คิดว่ามันเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเออออบคิดราคาเก้าร้อยหรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือออบเป็นการสอบจิต ว่าเออคุณผ่านไหมคุณคู่ควรไหมถ้าคุณผ่านเรื่องการเงินออบถือว่าความจนมันเป็นบาปอย่างนึงถ้าเกิดคุณไม่มีเงินสำหรับเรียนคอร์สนี้คุณไม่คู่ควรนักเรียนบางคนอ่ะแค่ตัดสินใจจะมาเรียนบางทีก็ถูกหวยก็มีคอร์สสามสี่หมื่นห้าหมื่นก็เรียนได้เรียนแล้วถูกคือถูกหวยบางคนสั่งจิตมาเลยบอกว่าเอ้ยถ้าอาจารย์คนนี้ใช่อาจารย์ของฉันจริงๆขอให้ฉันถูกหวยคอร์สละห้าหมื่นยังมีตังค์เรียนนะคะอืมทั้งๆที่ไม่ได้เป็นคนมีเงินนะคะ หามาได้ทุกช่องทางเลย มันมันมันออกคือออกเป็นอาจารย์ด้านจิตวิญญาณก็จะมองอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าที่ที่มองว่าลูกค้ามีเงินหรือไม่มีเงินนะคะแต่ว่าโอเคอันนี้เป็น funnel ที่เป็นเป็นธุรกิจของเราคอร์สแรกๆเราอาจจะไม่ได้หวังกำไร นะคะหรือใครจะทำฟรีก็ได้นะคะทำฟรีแล้วค่อย แล้วค่อยจ่ายเป็นการปลดล็อกหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปแต่สำหรับออกอะออกมองว่าคุณก็เก็บไปเลย ห้าพันเก้าร้อย คุณมีลูกค้าคนนึงคุณก็ดูแลไปเลยเดือนนึง ห้าพันเก้าร้อย มันก็มีความสุขแล้วก็ happy เก็บไปเลย หมื่นห้าพัน ถ้ามีคนเรียนก็เรียนถ้าไม่มีคนเรียนคุณก็ไม่ได้เปิดสอนอยู่แล้วอันนี้แล้วแต่นะคะเปิด สามพันเก้าร้อย ก็ได้ <coughs> นะคะอันนี้ออกออกมองว่าไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรอ่ะเดี๋ยวออบจะขอพูดอันนี้เป็นกระบวนการที่ออบทำขึ้นมาในการทำงานทุกด้านเลยนะคะออบเนี่ยได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วก็ออบก็รู้สึกว่ากฎแรงดึงดูดอ่ะมันมันมีบางอย่างที่ทำให้ออบเกิดขึ้นรบกวนเรียกว่านิวรณ์ที่ทำให้ออบไม่สงบสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงาน นะคะอ่าสิ่งนั้นก็คือว่า ฉันมี แต่ออกมันจะมีคำหนึ่งออกเคยทำคลิปหนึ่งเรียกว่าอูบันตูอูบันตูก็คือฉันจะมีความสุขได้อย่างไรถ้าเธอเศร้าเป็นคำพูดทางจิตวิญญาณนะคะฉันจะมีความสุขได้อย่างไรถ้าเธอเศร้าฉันมีแล้วคนอื่นล่ะ
ไปแล้วจะหลีกเลี่ยงมิได้
การมีของฉัน คะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับพ่ออยู่หัวมหินทราธิราชเจ้า
อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ฉันมี อันนี้เป็นกระบวนการทางจิตวิญญาณนะคะพอดีวันนั้นเราโค้ชเพื่อนอยู่แล้วก็ได้เห็นได้กระบวนการนี้มานะคะ ขอบคุณสวรรค์พระเจ้าอะไรก็แล้วแต่นะ อ่า แล้วก็สิ่งที่ผู้คนได้รับ อันนี้เป็นกระบวนการที่ออกทำก่อนทำงานทุกอย่างเลยนะคะว่า สิ่งที่ฉันมี ฉันมีคน มาเรียน คอร์สฉัน สามสิบคนสมมตินะคะ อ่า เขาจ่ายโดยง่าย เขามีเงินจ่าย อ่า เขา happy กับคอร์สของฉัน อ่า สมมติเราเปิดคอร์สละ สองพัน มีคนมาเรียน สามสิบ คนอย่างเงี้ยค่ะ เขา happy เขามีความสุข อ่า เขาจ่ายง่าย ฉันได้เงินมาโดยง่าย อันนี้คือสิ่งที่ฉันมีถูกไหมคะ แล้วสิ่งที่ผู้คนได้รับล่ะ จากสิ่งที่ฉันมี อย่างอันเนี้ยบางทีออกก็ใช้ในเรื่องของพนักงาน ฉันมีพนักงานที่มีคุณลักษณะแบบนี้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  แล้วเขามาอยู่กับฉันน่ะ เขาได้อะไร เขาได้ทำงานที่ดี เขามีความสุขกับการทำงาน เขาประสบความสำเร็จมากขึ้น ครอบครัวเขามีความสุขมากขึ้น เขาสุขภาพแข็งแรงมากขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่เราอ่ะจะดึงดูดผู้คนเข้ามา มันก็จะกลายเป็นออร่าในการทำงานของเรา คนมาเรียนไพ่กับฉันเนี่ย หลังจากที่เขาจบไปแล้วเป็นยังไง เขามีดวงตาที่เฉียบคม เขานอบน้อมกับชีวิต เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น เขาทำเป็นอาชีพได้ เขามีความสุขมากขึ้น เขาเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ เขามีเงินจากการดูไพ่ เดือนละ สามหมื่น บาท คือเป็น เป็นแบบ ถึง สามแสน บาท อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ออกแบบ ตั้งไว้อะค่ะว่าเออคนที่จบคอร์สออกนะ มันจะต้องเป็นแบบเนี้ย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะคะ แต่มันเป็นออร่าของเรา มันเป็นความเชื่อภายในของเราที่มันดึงดูดผู้คนที่คู่ควรเข้ามา อันเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนกับมันเป็นการเคลียร์โลกภายในของเรา เวลาที่เราเคลียร์โลกภายในของเราได้อะมันก็ทำให้เราแบบสงบสุขกับงานที่เราทำเราก็ไม่ได้กังวล เฮ้ย คนมาเรียนคอร์สพันเก้าอ่ะ แต่มีรายได้สามหมื่นถึงถึงถึงสามแสนบาท คุณไม่เรียนก็เรื่องของคุณสิ มันก็จะแบบคนที่ตัดสินใจก็คือคนที่คู่ควรที่เขาจะได้สิ่งเนี้ย แล้วแล้วเราเราก็มักจะถามว่าเอาแล้วฉันจะทำได้เหรอ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้สอดคล้องอะค่ะเราก็จะมีเงินมีทรัพยากรทุกอย่างที่จะสนับสนุนให้เราอะสามารถทำคอร์สให้เป็นอย่างนี้ได้ มากกว่าการที่เราคอยโฟกัสว่าลูกค้าจะมีเงินมาเรียนกับเราไหมนะคะอ่าอันเนี้ยก็เป็นกระบวนการที่ออกแบบแบบทำเพื่อตัวเองนะคะทำให้ตัวเอง แบบสงบสุขกับการทำงานเนาะอ่าโอเค อันนี้ก็แบ่งปันเนาะสำหรับคนที่แบบสนใจ คุณสุภัทราบอกว่าอยากเรียนดูไพ่อ่าได้เลย
ฟองไง